สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
โรงพยาบาลสตูลจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพให้แก่พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนที่มาปฏิบัติศาสนกิจในวัดพัฒนาศาสนสถานส่งเสริมสุขภาพ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ เมื่อเร็วๆนี้โรงพยาบาลสตูลจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพโครงการพัฒนาศาสนสถานส่งเสริมสุขภาพให้แก่พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนที่มาปฏิบัติศาสนกิจในวัดณ ศาลาการประเรียนชั้นบนวัดชนาธิปเฉลิมพระอารามหลวงในโอกาสนี้แพทย์หญิงวันธนาไสงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตูลร่วมพบปะผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย สำหรับกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพภายใต้โครงการพัฒนาศาสนสถานส่งเสริมสุขภาพเพื่อพัฒนาศาสนสถานให้เป็นศาสนสถานส่งเสริมสุขภาพแก่พระภิกษุและพี่น้องประชาชนที่มาปฏิบัติศาสนกิจโดยมีการแบ่งกลุ่มเข้าฐานทำกิจกรรมตามฐานจำนวนสามฐานได้แก่ ฐานที่หนึ่งอาหารที่เหมาะสมกับพระสงฆ์และประชาชนฐานที่สองการจัดการทางอารมณ์และฐานที่สามการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับพระภิกษุและประชาชนซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีต่อพระภิกษุและประชาชนทั่วประเทศและสามารถพัฒนารูปแบบต่อยอดกระบวนการเรียนรู้จากประชาชนที่เข้ามาขับเคลื่อนพัฒนาศาสนสถานส่งเสริมสุขภาพต่อไปได้
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล